สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านจ้า วันนี้มาพ้อกับสาวป๊อบอีกคือเก่าจ้าพี่น้องพ้อกันในบรรยากาศยามเช้าๆของวันที่ ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าพี่น้อง วันนี้สาวป๊อบพาเข้าป่าหาเก็บเห็ดอีกคือเก่าจ้า วันนี้มาลุ้นมาชมกันจ้าว่าสาวป๊อบสิได้สิมานบ่ไปกันเลยจ้า เอาพี่น้อง พอแล้วจ้าพอแล้วเป็นเห็ดระโงกเหลืองจ้าพี่น้องหมู่เก่าหมู่เดิมจ้าพุ่น พุ่นเด้อพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่นเบิดเลยจ้า โอ้ย พุ่น แนมไปเด้อพี่น้องพุ่น ใกล้ๆพุ่นจ้า เอาเก็บซ้ำสาวป๊อบจ้าพี่น้อง จอดแหลกแหกหมานจ้าพี่น้องพุ่น เป็นเห็ดระโงกแดงจ้าพี่น้อง เฮ้ย มื้อนี้เปลี่ยนหม่องเปลี่ยนไม้เด้อจ้ะพี่น้อง หมู่บ้านไปสางหอมจ้ะ แต่มื้อนี้มาปลาน้องเมฆจ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดน้ำสาวป๊อบเด้อจ้ะพี่น้อง เก็บมาแต่เช้าจ้ะมื้อนี้ มันเบิดเด้อจ้ะนี่ เก็บยากในจ้ะเป็นหก บานจ้ะ ไปปนได้อยู่จ้ะพี่น้องเอ้ย บานจ้ะ จูมจ้า จูมจ้ะ ฮะจูมหนึ่งบานหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ยจ้ะพี่น้องหมู่ที่สอง อืม อ้าวมันแต่เสาเด้อจ้ามื้อนี้ จ้ะ พี่น้องพูด บานเพิ่น บานนี่ก็สิได้เก็บเอาเลยเด้อจ้ะ เอาไปปนจ้ะพี่น้อง เห็ดละโงกขาวพี่น้อง มาอยู่ดอกเดียวบาทนะ หมู่เพิ่นอยู่ไสน้อ ดอกแบบใหญ่เลยจ้ะ เห็ดเพิงเขาจ้ะพี่น้อง เห็นดอกหนึ่งเลยจ้ะ อืม พี่น้อง เห็ดละโงกยักษ์จ้ะพี่น้องเบิ่งแน่ล่ะพุ่น ปวดโพป้าด พี่น้องมึงแน่ล่ะเฮ้ยเห็ดละโงกยักษ์จ้ะพี่น้อง ของแท้ได้จ้า ผู้ หน่วยซ้ำหน่วยไข่นี่จ้ะ บานเปิ้นจ้ะพี่น้อง พุ่น บานนี้ละโงกยักษ์จ้ะ บ่มีจูมเพิ่นบ่ เอาบานเอาไว้ก่อนจ้ะพี่น้องเอาหมานไว้ก่อนจ้า ปาดถ้าเป็นจูมเพิ่นพี่น้อง รุ่นเมื่อกี้นี่เลยจ้ะหุ่น พอเลยจ้ะพี่น้อง พอหมูไปแล้ว พุ่น ละโงกขาวจ้ะพี่น้องพุ่นเบิ่งแน่ละเบิ่งแน่ละ นั่นสองดอกเลยจ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้อง โงกขาวจ้ะ เฮ้ย กำลังงามๆเลยจ้า อืม เบิ่งเด้อพี่น้องสิให้เบิ่งบานเพิ่นจ้ะอยู่เทิงโพนพุ่น อุ้ยถ่ายคลิปผู้เดียวก็สิยากเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เอ้ย แดงซี่ก็เห็นเด้อจ้ะพี่น้อง อุ้ยพี่น้องพุ่น ละโงกขาวจ้ะพี่น้องละโงกขาว ฮ่าจับพอเป็นหมูแล้วพี่น้อง งูใหญ่จ้ะ เอาโชว์ความมันอีกคนจ้ะพี่น้องพี่ เฮ้ย หมู่เดียวกันกับเมื่อกี้เด้อจ้ะพี่น้องพุ่น เฮ้ย ปวดโผแห้งพี่น้องพี่ดอกนะ เฮ้ย สามดอกแบบไง บานหนึ่งจ้ะพี่น้อง หมู่เพิ่นอยู่ไสน้อ ดินจ้ะ
ออกบ่เป็นหมู่ใหญ่ออกเป็นหย่อมๆไป
พี่น้องเฮ็ดเผิงแดงข้ามจ้ะ พูน เฮ้ยเป็นหมู่เป็นหมู่เลยจ้ะ พูน โอ้ยมาแล้วจ้ะพี่น้องมาแล้ว พูน เก็บเห็ดเผิงจ้ะพี่น้องพูน โอ้ดอกหน่อยเป็นโอ้เป็นเป็นฟอเด้อจ้ะ เอามาแล้วจ้ะพี่น้องมาแล้ว คักแล้วจ้าคักแล้ว เด้อจ้ะพี่น้องปุ๊สาวปอบจะคอยแผ่นกล่องไปให้เบิ่งโอ้ตัวนี้ก่อน อืม จ้ะเฮ้ยดอก แล้วจ้ะดอกนึง โอ้ยพี่พี่น้อง นำมานำมาจ้ะพี่น้องเอ้ย เออ เออ ไปต่อจ้าลายดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ยค่ะ แดงซี่จ้ะ เห็ดบดดินจ้ะพี่น้อง ขาเป็นขา ดอกมันยังมันใหญ่ปานใดเด้อจ้ะพี่น้อง พุ่น ดอกนึงจ้ะ เป็นเห็ดบดดินเด้อจ้ะกำลังขึ้น ดอกนึงจ้ะ โอ้ยสามดอก ไม่เหงาไหม บดดินจ้ะพี่น้อง เหงาหนึ่ง สองดอกจ้ะ เห็ดบดดินจ้า นะ แดงสี่จ้ะพี่น้อง สองดอกเลยจ้ะ พี่น้อง กำลังขึ้นจ้ะ เห็ดบดดินจ้ะพี่น้องแถวนี้เป็นจะดอกใหญ่ขาใหญ่ เฮ้ยพี่น้อง โอ้ เห็นแล้วพี่น้องมองเพิ่น เห็นดอกนึงกำลังขึ้นเด้อจ้ะ แดงสี่ดอกนึงจ้ะพี่น้อง แดงงามจ้ะพี่น้อง ต้นดอกนึงจ้ะ แต่ตัวนั้นบ่เอาเด้อจ้ะ บานสามดอกจ้ะพี่น้อง สาม ผู้ เห็ดตับเต่าจ้ะพี่น้อง มาออกจังไรอยู่แถวนี้ เพิ่งบานจ้ะพี่น้อง พอแต่บานจ้ะพี่น้องเกาะนี่ อ๋อบานหนึ่งจ้ะพี่น้อง แต่ว่าจูมบ่เห็นเด้อจ้ะแดงมานจ้ะพี่น้อง สวยๆเลยจ้า เห็ดบดดินจ้า อืม แดงสีจ้ะ
ฟังนั่นละมันมีเฮ็ด
บดดินจ้ะพี่น้อง ขมิ้นจ้ะ เป็นข้ามจ้ะ สองดอก แดงมานจ้ะพี่น้องงามๆเลยจ้ะ บดดินจ้ะพี่น้อง เอ้ยขาเป็นขา ขายาวแห้งพี่น้อง ดอกนึงจ้ะ ดอกนึงจ้ะ ถ้าบ่สังเกตนี่บ่เห็นเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกคือใบตอง ดอกนึงจ้ะ พูนพี่น้องทั้งพูน ถ้าบ่สังเกตนี่บ่เห็นเด้อจ้ะ สองดอก นี่ดอกนึงจ้ะพี่น้อง อ้าว จ้า รุ่นนี้หายากเด้อจ้ะพี่น้อง สองดอกจ้า สามดอกจ้ะพี่น้อง สี่ดอกจ้า ถ้าบ่สังเกตนี่บ่เห็นเด้อจ้ะพี่น้องเห็ดบดดินนี่ ดอกมันน้อยๆดำๆ ดอก ได้รุ่นนี้เด้ แดงซี่จ้าสองดอกเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกนี้จ้ะ รุ่นนี้จ้ะพี่น้อง รุ่นนี้เต็มตาไว้จ้านี่นี่นี่ สังเกตดีๆเด้อจ้ะพี่น้อง สองดอกข้างใน เห็นเรื่องรับฝาดสามดอกเลยจ้ะพี่น้อง พี่จ้ะแม่นบด งามมากจ้ะมาจ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะ พี่ดอกนึงจ้ะสองดอกจ้ะพี่น้อง โอ้แม่นเบิดแม่นเบิด เอา กันยาวมาเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ นี่แต่เป็นแนวนี่เต็มตาไว้จ้ะพี่น้องเป็นหมูเลยนี่ จ้ะ โอ้ย แม่นเบิดทั้งคุณ เอาท้องพี่ก่อนจ้ะพี่น้อง โอ้ มีมือกล่องเด้จ้ะพี่น้อง หอดตะนายามเฮ็ดออกหลายจ้ะพี่น้องพี่ พี่ แม่นเบิดนี่ กำลังเกิดจ้ะพี่น้อง พี่แม่นเบิดเฮ้ย เฮ้ยผม นี่จ้ะ เพิ่งเข้าจ้ะพี่น้อง เป็นเงาเลยจ้ะพี่น้อง พี่ พอแล้วพี่น้องพอแล้ว เป็นหมูเลย โอ้ยทางไหน โอ้ยทางไหน โอ้ยไอเหลี่ยม จะดอกกำลังงาม โอ้พี่น้อง เห็ดบดดินใจเห็ดบดดิน
ความกลับหมด ข้าวเฮ็ดบดดินเด้อพี่น้อง
อืม นี่ก็แม่
อืม
อืม
ดูข้างหลังสิ
อืม อืม
บัดอันที่สามเป็นกระโบกเนาะมันสิได้จักเต็มบ่
ถ้าบ่นั่งสองบ่เห็นเนาะ เฮ้ย พูด
ย่างมือสองมาเห็นเหมือนเนาะ
เฮ้ยพี่น้องเหงานี่ พูด พูดพูดพูด แม่นหมด ดอก ดอกมันจะพี่น้อง นี่หอนเทศผึ่งเขาคุณ
นี่คือเขาร้ายอยู่นะ
ผึ่งเขาหน่อย
เลยบ่ มีคนได้เก็บให้คนที่มันบ่เมื่อยบ่ได้ย่างเลย
ผึ่งเขาหน่อยจ้ะพี่น้องเอ้ย
เนาะมันเกิดเป็นอย่างนี้ไม่เห็น
ผึ่งเขาจ้ะพี่น้อง ผึ่งเขาจ้า เขาหน่อยจ้ะพี่น้อง โอ้ยจูงงามๆเลย
เกิดดีเลย
ผึ่งเขาจ้า โอ้ยแผกคู นี่จ้ะพี่น้อง
สวย เป็นเงาเลยจ้ะ
ที่เราหมอกคุณยังไม่ได้
ดอก ดอกนี่จ้ะ ปาดเป็นไงเลย
คิ้ว แล้วคิ้ว
ดอกใหญ่เอาไปแล้วยังหัน โอ้ยถ้าได้ลุ้นนี่ มันมีตาใจจับ ก็มีจ้ะพี่น้อง เฮ้ย ทั้งหกดงจ้ะพี่น้องเฮ้ยสี กระปอบหมดเอามีดมานำบ้าน อืม อืม ถ่ายเลย
เมื่อเช้านั้นมาเห็นหง อืม ตามมาโหลกมาใส่
จอนมีขึ้นไปเทิงๆพุ่นแล้วจ้ะ พี่น้อง พี่ ถ้าเพิ่นใหญ่นี่เป็นแผ่นเลยจ้ะพี่น้องได้เวลากลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง ก็จะได้ไปสรุปคลิปมึงยอดได้ยอดมาของสาวปอบจ้ะพี่น้อง เพิ่งแดง ดอกหนึ่งจ้ะ ยอดได้ยอดมันสาวปอบจ้ะพี่น้องผู้
ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นเฮ็ดบดดินพี่น้องคือกัน
เห็ดระโงกเห็ดบดดินจ้ะพี่น้องหาสำหรับคลิปวันที่ยี่สิบเจ็ด
ตานี่เป็นดอกเฮ็ดผึ่งแน่เฮ็ดบดดินแน่
พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แต่ ตัวนี้ นะพอจะเอาเฮ็ดบ่เต็มพี่น้อง
ก็สิได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะ
ประมาณสุดยอดเลยพี่น้อง
ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนานำเด้อจ้า
ได้หาของแท้ได้ ได้หาของพ่อนของแท้เลยพี่น้องเลย ถ้าเพิ่นเป็นดอกใหญ่ก็เต็มเลยตัวนี้เนาะ
มื้ออื่นก็คอยรอลุ้นนำสาวป๊อบจ้าว่าสาวป๊อบสิพาไปเฮ็ดคลิปหยังแหน่จ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า
เฮ็ดบดดินดอกพอดีกินเลยพี่น้อง อืม